สบายดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็หมอกลงแบบอย่างหลายเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศนอนนาตอนตอนเช้าครับผม ปาดปาดปาด นี่ครับ มองอย่างบ่เห็นเลยตอนนี้ หมอกลงจัดขนาดครับตอนนี้ บรรยากาศหนาวครับมื้อนี้ หลังจากที่แดดบ่ออกสองมื้อแล้วครับ เป็นบรรยากาศฝนตกดิน จะตกบ้างเซาบ้างครับ นี่ครับหมอก หมอกหลายแฮงครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ตื่นสายจักหน่อยครับมื้อนี้ เพราะว่าอากาศหนาวแรงครับมื้อนี้ เช้าๆแบบนี้เราก็สิมาดริปกาแฟก่อนครับผม กินกาแฟยามเช้าก่อนครับ เพราะว่าให้ร่างกายอบอุ่นก่อน ต้องกินกาแฟทุกเช้าครับผม ตอนนี้หมอกยังบ่จางเลยครับ ตอนนี้ ขนาดดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะนี่ นี่ครับ หมอกยังเต็มนะครับ ทางพี่แห้งหลายหมอก น่าจะอาทิตย์หนึ่งนะครับ หมอกบ่ลงเนี่ย บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าบ่าวรันนี่กินกาแฟยังนะครับ เป็นกาแฟสดนะครับผม เนี่ย อันนี้เป็นเม็ดที่เฮาคั่วเองครับ เฮาสั่งสารมาจากไอ้ภาคเหนือ เฮาก็สิเอามาคั่วเอง คั่วเฮาก็อยู่ที่ระดับครับผม ถ้าระดับคั่วอ่อนเนี่ยมันก็สิเป็นกาแฟรสประมาณเปรี้ยวๆครับผม ถ้าคั่วกลางมันก็สิรสมันก็สิหวานๆ แต่ว่าถ้าคั่วเข้มนี่ก็คือเป็นกาแฟที่ขมนะครับ บางคนอาจสิบ่ฮู้ว่าเป็นหยังกาแฟคือขม ขมก็คือกาแฟที่เขาไปคั่วจนไหม้นะครับ อันนี้คือคั่วอ่อน คั่วพอดีสุก กาแฟกับเปรียบก็เหมือนกับเหมือนมะกะบกครับพี่น้อง ถ้าเฮาคั่วพอดีสุกมันก็แซ่บ ถ้าคั่วกลางๆ มันก็สิออกกึ่งๆขมหรือว่าอันกึ่งไหม้นะครับ แต่กาแฟเนี่ยเขาคั่วไหม้มันก็เลยเป็นรสชาติที่ขมนะครับ บางคนอาจสิบ่จักเรื่องกาแฟ มื้อนี้เราก็สิมาให้ความรู้เรื่องไอ้ดริปกาแฟนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ยังบ่เคยกินแล้วก็บ่เคยรู้เรื่องกาแฟนะครับ บ่าวรันนี่ก็รู้ประมาณคร่าวๆนะครับผม ก็บ่รู้หลายปานใดครับ พออัน <laughs> รู้จักหน่อย อันนี้ก็สิเป็นกาแฟคั่วอ่อนนะครับ ที่เราไอ้บดเรียบร้อยครับ ส่วนอุณหภูมิน้ำนะครับ เบอร์บดกับมันอยู่ที่ขนาดครับผม ประมาณซ้ำประมาณเท่าเม็ดน้ำตาลเนี่ยครับผม ก็ประมาณนี้ ถ้าคั่วอ่อน ถ้าคั่วเข้มเขาก็สิเอาละเอียดขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับ ส่วนน้ำร้อนนี่ก็ ถ้าคั่วอ่อนนี่ อุณหภูมิน้ำร้อนอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม องศานะครับ ก็คือมันต้องมีไอ้เครื่องวัดอุณหภูมินะครับผม นี่ครับ ถ้าให้ถ้าน้ำมันร้อนเกินไปกาแฟก็สิไหม้ครับ เนี่ย อันนี้คือร้อยองศานะครับ อันนี้คือต้อง ต้องรอให้น้ำมันเอ่อเย็นจักหน่อยก่อนนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ เฉาก๊วยก็ยังบ่ตื่นเลย หนาว หมาก็หนาว แพนด้าก็หนาว นอนอยู่บ่ตื่นเลย บรรยากาศครับ บรรยากาศดีแฮงมื้อนี้ ถ้าน้ำร้อนได้อุณหภูมิแล้วเราก็สิทำการดริปนะครับผม จังหวะน้ำเราก็ดูที่เอ่อเนี่ยจังหวะน้ำลง ถ้าน้ำมันลงหลายเราก็หยุดครับผม แต่ว่ามันสิมีสูตรอยู่ครับผม ต้องดูในเน็ตนะครับ มันสิเป็นจังหวะน้ำลง ว่าเอาลงน้ำกี่กรัม แล้วก็เป็นวินาทีนะครับ ในเน็ตมีสอนนะครับผม มันจะมีเป็นกระดาษของไอ้สูตรที่เขาไปแข่งระดับโลกนะครับ อันนี้เรามาทำกินชิวๆครับ ไม่ต้องทำพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับ <laughs> แค่ให้กาแฟออกรสชาติที่แบบ กลมกล่อมก็พอแล้วครับ นะถ้าน้ำมันไหลปุ๊บเราก็หยุดครับผมกาแฟเปรี้ยวนะครับวันนี้ กินขมไม่ได้นะครับ มาชิมกาแฟกันครับตอนเช้า บรรยากาศหมอกกำลังดีครับ ถ้ากินสายกว่านี้กาแฟก็สิบ่แซ่บนะครับตอนนี้ต้องกินบรรยากาศประมาณเช้าๆแบบนี้ครับ เป็น เป็นหมอกมีควันจักหน่อยครับแซ่บ มาได้ครับพี่น้องมาจิบกาแฟยามเช้ากันครับผม กับบรรยากาศแบบอากาศหมอกลงจัดครับมื้อนี้บรรยากาศดีแฮงเหมาะสำหรับการนั่งจิบกาแฟมื้อนี้ข้าวสุกหรือยังเนาะนี่ครับข้าวหนึ่งตั้งแต่หกโมงครึ่งยังบ่สุกอยู่ตอนนี้ <laughs> ข้าแต่ย่างชมวิวครับ ไฟเราบ่ได้เบิ่ง